คุณแคทคะกาแฟค่ะ กูขอตบหน้ามึงสักทีเหอะอีแคทหืม หืมอีแคท
หยุดค่ะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออพี่จูคะพี่จูจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อพอดีพี่ว่าพี่จะไปหาอะไรร้อนๆให้น้องแคทเขาดื่มหน่อยอ่ะ
งั้นให้แกเป็นคนเอาไปให้ไหมคะ
อุ๊ยจะดีเหรอแบบงั้นพี่ขอเป็น น้ำแข็งร้อนๆแล้วกันนะ พี่รบกวนหน่อยนะ
ได้ค่ะพี่
น่ารักมากเลยอะยังไงพี่ขอบใจมากนะแก้ม
ได้ค่ะ
ไปละ
สมองแกเนี่ยมีไว้ทำไม หรือว่า ข้างหนึ่งเอาไว้ใช้ อีกข้างหนึ่งเอาไว้โชว์ ฮะ โง่ที่สุดเลย
คุณแคทคะคือหนูขอโทษจริงๆนะคะ คุณแคทคะกาแฟค่ะ
ขมขนาดเนี้ยใครมันจะไปกินลง
นี่ แอบมากินอะไรเนี่ย
เออน้ำขิงของนาง เออของคุณแคทอะค่ะ
อ่าโอเคโอเค
เอ่อพี่โจคะน้ำขิงได้แล้วค่ะ ระวังนะคะ
ขอบใจมากนะ น้ำขิงร้อนๆค่ะคุณแคท
ขอบคุณมากค่ะ
เออคุณแคทครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ ผมไม่แน่ใจว่าคุณได้อ่านสคริปต์ teaser ที่จะถ่ายย้อนหลังหรือยังครับ
อ๋อ นี่ไงคะกำลังอ่านอยู่ค่ะ
<laughs> ผมขอดูหน่อยนะครับ โอ๊ย คือผมขอโทษจริงๆนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ
อุ๊ยคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
คือผมขอโทษจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทางนี้เนี่ยให้ดิฉันจัดการให้นะคะ
ถ้างั้นแก้วนี้ผมยกให้คุณแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แค่ได้น้ำขิงอุ่นๆเนี่ยแคทก็มีกำลังใจแล้วค่ะ
งั้นผมไม่รบกวนคุณดีกว่า คุณจะได้มีสมาธิทำงานด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวคุณไปคุยกับผมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
แต่ ลุงแคทคะแก้วนู้นเนี่ยเสียดายแย่เลยนะคะงั้นพี่สุขอนะคะ สดชื่น
ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณกับคุณแคทมีปัญหาอะไรกันนะ แต่คุณก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้นกับเขา
เอ่อ หนูขอโทษค่ะคุณไทม์
คนที่คุณควรขอโทษอ่ะ ไม่ใช่ผม คุณแคทเขานุ่น
แต่คุณไทม์คะ ถ้าคุณแคทเขารู้ว่าหนูถุยน้ำลายให้เขากินเนี่ยเขาต้องเอาหนูตายแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ต้องให้เด็กคนนี้ขอโทษแคทหรอกค่ะ เพราะยังไงเนี่ย แคทก็ไม่ให้อภัย แคทขอแค่ ไม่ให้มีเด็กคนนี้อยู่ในกองละครของเราเนี่ย แคทก็พอใจแล้วค่ะ
พี่แคทคะ คือว่า หนูขอโทษจริงๆค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจทำกับพี่แบบนั้นนะคะ พี่ให้โอกาสหนูสักครั้งนะ นะคะ คุณอาม คุณอามให้โอกาสหนูสักครั้งนะคะหนูสัญญานะ ว่าหนูจะไม่ทำอีกอ่ะให้โอกาสหนูเถอะนะคะให้หนูกราบเท้าพี่แคทอ่ะหนูก็ยอมนะคะ แต่หนูอยากทำงานที่นี่จริงๆอ่ะ หนูรักที่นี่จริงๆนะคะคุณอามให้หนูทำงานที่นี่เถอะนะคะ นะคะพี่แคทอย่าไล่หนูออกเลยนะ
ผมต้องเลือกวิธี ที่ทำให้คนอื่นทำงานแบบสบายใจที่สุดครับ
ถึงขั้นต้องไล่ออกเลยเหรอคะหนูอยากทำงานที่นี่จริงๆนะคะคุณทาม
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยแคทอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมีหน้าที่ที่ทำให้คนอื่นทำงานแบบสบายใจที่สุดอยู่แล้วครับ แล้วเจอกันในสตูนะครับ
มาสะเอะอะไรอยู่แถวนี้ คุณทามเขาไล่มึงออกแล้วไม่ใช่หรอ
มึงคิดว่ามึงเป็นดาราแล้วมึงจะทำอะไรกับใครก็ได้งั้นเหรอ กูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้นะ ว่าคนที่นี่เนี่ยไม่มีใครเขาชอบหน้ามึง ที่เขาทำให้มึงเนี่ย เขาทำเพราะเงินทั้งนั้น
ก็ คนอื่นเขาฉลาดไง แต่มึง มันโง่
อืมได้ ไหนๆวันนี้กูก็โดนไล่ออกแล้ว กูขอตบหน้ามึงสักทีเหอะอีแคทอืม หืมอีแคท
หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดเดี๋ยวนี้ค่ะหยุดค่ะหยุด
หยุดเฮ้ยหยุด หยุดผมบอกให้หยุดไง
ใครอยากทำงานกับมึง ถ้าวันหนึ่งมึงตกงานอ่ะมันก็เหมือนหมาตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ ดาราดังอย่างกูเนี่ยไม่มีวันตกงานหรอก อีลูกหมา
หืม
พอ ทั้งคู่เลย ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณไม่พอใจอะไรคุณแคทเขาอะ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำกับเขาแบบนั้น คุณควรที่จะมาแจ้งผมก่อน ไม่ใช่ทำตามใจตัวเองแบบนี้ แล้วอีกอย่างอะผมไล่คุณออกแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในสตูของผม
อีหน้าด้าน
คุณก็เหมือนกันนะคุณแคท คุณเป็นถึงดารา ไม่มีสิทธิ์ที่จะมารังแกคนที่ด้อยกว่า คุณควรที่จะนอบน้อมถ่อมตน ไม่ใช่ใช้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่น แล้วถ้าคุณยังไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองอ่ะ ผมรับรองเลย ไม่มีใครอยากร่วมงานกับคุณหรอก อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าพวกคุณสองคนยังไม่หยุดทะเลาะกันอ่ะ ผมจะแจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทะเลาะวิวาทในสตูของผม